ฟังแล้วจะร้องไห้ คำมั่นสัญญาเจให้ไว้กับปิ่นในวันแต่งงาน ย้อนฟังคำมั่นสัญญาเจ เจตริน ให้ไว้กับปิ่น เก็จมณีในวันแต่งงาน เรียกว่าหลังจากเป็นกระแสข่าวลือมาพักใหญ่สำหรับปิ่น เก็จมณีกับเจ เจตริน ล่าสุดในวันที่ 12 มิถุนายน 66 วานนี้ ทางด้านสาวปิ่นก็ได้ออกมาเปิดใจยอมรับแยกทางกับอดีตสามีเจ เจตริน ซึ่งตอนนี้ก็มีความสุขดี ทางด้านของหนุ่มเจก็มีความสุขดี ไม่ค่อยอยากพูดถึง เป็นห่วงความรู้สึกของลูก ตอนนี้มีความสุขกับลูก กับเจทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ช่วยกันดูแลลูก โดยวันนี้ค่ะ ทีมงานจะพาไปส่องเส้นทางรัก เจ เจตรินและปิ่น เก็จมณีตลอดระยะเวลา 28 ปีที่ทั้งคู่เองก็ผ่านเรื่องราวมือที่ 3 บ้านแตกเรื่อยมา แต่ทั้งคู่ก็สามารถฟันฝ่าจับมือฝ่ามรสุมรักกันมาได้ตลอดรอดฝั่ง เจ เจตริน วรรธนะสินเป็นนักร้อง นักแสดงพิธีกร นักกีฬาที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เป็นหนุ่มฮอตนักเรียนนอกขวัญใจสาวๆในยุค 90 ก่อนจะมีข่าวออกมาว่าเจคบหากับนักร้องวง Kidnapper ที่ต่อมาก็กลายเป็นนักแสดงชื่อดังก็คือปิ่น เก็จมณีค่ะ การคบกันของทั้งคู่เป็นข่าวใหญ่ มีข่าวรักๆเลิกๆกันเรื่อยมา ก่อนที่เจจะหันไปคบกับจีน่าจิดาภา หลังจากนั้นไม่นานเจก็กลับมาคบกับปิ่นอีก จนกระทั่งทั้งคู่ได้จูงมือกันเข้าประตูวิวาห์เมื่อปี 2544 ไม่นานเจกับปิ่นก็ประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องทายาทคนแรกในปี 2546 และมีบุตรด้วยกันอีก 2 คน เป็น 3 คน เป็นครอบครัวอบอุ่นที่ใครต่างก็พากันอิจฉา ในปี 2550 เจปิ่นเจอมรสุมรักร้าวเมื่อมีข่าวออกมาว่าเจนอกใจปิ่นไปนั่งเฝ้าวีเจรุ่นน้องพิตต้า ณ พัทลุงถึงกองถ่าย ทำเอาเจไม่นิ่งนอนใจ ต้องรีบออกมาแก้ข่าวว่าไม่เป็นความจริง และรู้สึกเคืองผู้ที่ไม่หวังดีที่ปล่อยข่าวเสื่อมเสียให้กับครอบครัว แต่ยอมรับได้แยกห้องนอนกับภรรยาเพราะแต่ละคนต้องการความเป็นส่วนตัว ในปี 2561 ทางด้านปิ่น เก็จมณีโพสต์ภาพตัวเองคู่กับเจด้าลูกสาวที่เกิดกับจีน่า และยังมีการโพสต์ภาพรวมตัวครอบครัวพร้อมหน้าร่วมโต๊ะอาหารท่ามกลางเสียงชื่นชมของแฟนๆที่เห็นภาพครอบครัวสุขสันต์ ในปีเดียวกันค่ะปิ่นออกรายการเล่ามรสุมชีวิตรัก ซึ่งปิ่นเล่าว่าเจไม่ใช่คนเจ้าชู้ คบกันมาก็มีพฤติกรรมแปลกๆครั้งเดียว ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มาก แต่ก็เคลียร์กันได้จึงวางใจเจจะไม่ทำให้เป็นปัญหาอีก ซึ่งเคยเลิกกันมาแล้ว 3 ครั้ง ส่วนมากทะเลาะกันเพราะอารมณ์ ล่าสุดในปี 2566 ปิ่นก็กลับมามีข่าวลือบ้านแตกอีกครั้ง โดยครั้งนี้มีข่าวลือออกมาว่าทั้งคู่เซ็นใบหย่าแล้ว โดยสาเหตุที่ทำให้เลิกกันเพราะมือที่ 3 อีกเช่นเคย สาวคนนั้นเป็นคนมีชื่อเสียงอายุหลักสี่ต้นๆ เคยผ่านการแต่งงานกับไฮโซมีลูกติดด้วย สุดท้ายก็ต้องให้ความเป็นธรรมรอฟังจากปากของทั้งเจและปิ่นค่ะ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่มีกระแสข่าวลือเซ็นใบหย่า ขึ้นฟีดในโลกโซเชียลเต็มไปหมดจนล่าสุดโซเชียลก็ได้ไปคอมเมนต์คลิปใน TikTok รายหนึ่ง หลังโพสต์คลิปคำมั่นสัญญาของเจ เจตริน ที่ให้กับปิ่น เก็จมณีในวันแต่งงาน โดยในคลิปทางด้านของหนุ่มเจบอกว่าชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดที่ฝันไว้ แต่มาถึงวันนี้แล้วก็อยากจะบอกให้ท่านผู้มีเกียรติคุณพ่อคุณแม่และญาติทุกท่านของปิ่นไม่ต้องเป็นห่วงปิ่นนะครับ เจจะดูแลน้องเขาอย่างดีที่สุดจนกว่าจะไม่มีชีวิตอยู่หลังจากคลิปดังกล่าวเผยแพร่ไป ต่างก็มีชาวโซเชียลค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็น เช่นคำพูดผู้ชายเชื่อไม่ได้เมื่อเวลาผ่านไป หมดรักก็ทิ้งทุกอย่าง วนกลับมาฟังความแน่นอนคือสิ่งไม่แน่นอน คำว่าตลอดไปไม่มีอยู่จริง คลิปเก่าๆวนขึ้นฟีดมายาวๆไป เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนเป็นเรื่องธรรมดา